เราจะไปเรื่องความทะเล้นน่ารักของนักแสดงจากช่อง
เออ
เจ็ด HD ของเรานะคะ เราจะพาไปชมไอเวีย ไอเข้ม และชาวแก๊งหมอลำซัมเมอร์เนี่ยเขาจะมากับเพลงโจ๊ะโจ๊ะของพี่สิงโตนำโชค อย่างเพลง I just wanna เป็นแฟนยูได้บอเออ
อื
เดี๋ยวเราจะไปดูซิว่าเขามีลีลาการเต้นที่
ม
เมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง
มันโจ๊ะขนาดไหนน่ารักขนาดไหนอะไปชมกันค่ะ
เทงโมเทงมงเต้นดังหัวใจไอายห้องดังว่าโดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงห้องดังดังข้างในว่าโดดีดงและดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโทะลงทงเด่นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมงเทงโมเทงมงเต้นโดดีดงและดีโดดีดงละ
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
เขามีท่านะแบบต้องยกไหล่อย่างเงี้ยเออ
เออแบบจังหวะจะต้องแบบอ่ะพี่กิตคะ
นี่แค่น้ำจิ้ม นี่แค่น้ำจิ้มนะ
พี่กิตคะ
โอ้แล้วแต่ละคน
ถ้า on air เมื่อไหร่นะ เต้นไปดิเต้นเต้นไปเลย
มีพริ้วอ่ะ
เต้นไปเลย เต้นไม่ได้ห้ามเต้นไปสิ
พี่กิตอ่ะไม่คอยตามไปกับเจี๊ยบเลยต้องบอกว่ามันก็เป็นเพลงจังหวะสนุกสนุกที่อาจจะเหมาะสมกับเทศกาลปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ก็ได
อ่าว่าไม่ได้
้ ว่าไม่ได้อ่ะอันนี้ก็ต้องไปติดตามชมกันนะคะ
อ่า